สบายดี สวัสดีค่ะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อจ้ะ บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศจ้าที่เขามาติดตามรับชมรับฟังช่อง YouTube แพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมจ้า ทุกคนทุกท่านค่ะ ช่วงนี้นะคะ ช่อง YouTube ของน้องแพรวาเพิ่นจะปิดกั้นการมองเห็นนะคะ น้องแพรวาอ่าขอให้ผู้อ่าพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวนะคะ หรือว่าทางต่างประเทศนะคะ ช่วยคอมเมนต์และก็เป็นกำลังแรงใจให้น้องแพรวานำนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องแพรวานำเด้อจ้ะเพราะว่าเอาคลิปลงนะพี่น้องนะคะ มันก็บ่อ่า หน่อยนักมันจะเปิดการแจ้งเตือนนะคะ ทุกคนแพรวาเอาคลิปลงวันหนึ่งนะทุกคน <laughs> หลายคลิปมาก เพื่ออยากให้มันเปิดการมองเห็นนะพี่น้องนะคะ ก็ต้องช่วงนี้ก็ต้องทำใจในระยะหนึ่งนะคะ พี่น้องนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้บ่เว้าหลายใหญ่ห่างนะคะ แพรวาจะมาเว้าถึงนะคะ เรื่องมารยาทของคนไทยบ่ว่าจะเป็นเด็กน้อยหรือว่าผู้ใหญ่นะคะ แพรวาจะเว้าเสมอนะคะว่า เรื่องกิริยามารยาทของคนไทยเพิ่นสอนกันมาแบบใดนะคะ ทุกคน แพรวาจะบอกเลยนะคะ ทุกคนว่านับตั้งแต่การมีน้ำใจ นับตั้งแต่การมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นับตั้งแต่มีมารยาทในสังคมการที่เฮาบ่เว้าเสียงดังการที่บ่คุยโวกเวกโวยวาย อันนี้คือเรื่องจริงการที่ให้เกียรติในการที่ว่าอ่าเป็นคิวแม่นบ่ต่อคิวต่อแถวนะคะ ในการที่จะอิหยังก็แล้วแต่คือห้ามมีการแซงคิว เลยนะคะ อันนี้คือเรื่องจริงนะพี่น้องนะคะ ขนาดนะเว้าง่ายๆเลยว่าเฮาไปสั่งส้มตำหรือว่าไปซื้อของอยู่ในร้านนี้ธรรมดานี่ เจ้าสิเป็นลูกค้าประจำหรือว่าลูกค้าคนเก่าคนใหม่ก็แล้วแต่นะคะ แต่เจ้าต้องรอคิวนั่นเองค่ะ นี่คือมารยาททางสังคมของคนไทยนะคะ ที่หลายๆประเทศเห็นแล้วอิจฉานั่นเองนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะแพรวาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้องแพรวานำเด้อค่ะนะคะ ทุกคนทุกท่านค่ะ อ่ะพี่น้องคะบ่เว้าหลายยายห่างนะคะ เนาะ คือแพรวาจะบอกเลยนะคะ คือครั้งล่าสุดนะพี่น้องนะคะ ที่แพรวาได้เห็นนะคะ เอฟ ซี บ่ฮู้ว่าทางอ่าฝั่งไทยเพิ่นจะรู้จักหรือบ่คืออ่ะ อ่าไอวินนะคะ ไอวินที่เพิ่นเฮ็ดคอนเทนต์นะคะ เกี่ยวกับการซอยเหลือคนลาวหยังต่างๆแม่นบ่และที่เนี่ยเพิ่นเข้ามาประเทศไทยนะคะ ทุกคนเข้ามาประเทศไทยและมีคลิปหนึ่งที่เพิ่นน่ะไปซอยนะคะ ไปซอยเหมา อ่ะดอกบัวหรือว่าเม็ดบัว ของเด็กๆอยู่ทางฝั่งไทย และทีเนี้ยซื้อนะคะทุกคนแล้วน้องมีคำว่าอ่ะแถมแถมนะคะ ทุกคนมีการแถมให้อีกมีการเติมอันนี้คือน้ำใจ เด็กที่เท่านี้มีความคิด มีการความคิดที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วเหรอ อันนี้คือเฮ็ดให้เราเห็นอย่างแจ่มแจ้งเลยนะทุกคน แม่นพี่น้องนะคะ ในฐานะที่แพรวาน่ะเป็นคนหนึ่งที่อยู่ประเทศไทยและได้อยู่กับเด็กน้อยที่มากหน้าหลายตา แพรวาบอกเลยนะ แพรวาทำงานบ้านนี่มาเนิ่นนานมากทุกคน แต่ไม่ได้อยู่ที่เดิมนะ ทำงานบ้านแต่ละที่อ่ะ แพรวาบอกเลยว่าแพรวาอยู่กับเด็กทุกๆที่แพรวาทำงานบ้านนะ น่าจะประมาณหนึ่งที่ สองที่นะ สามที่ สี่ที่ ห้าที่ ที่แรกนะคะทุกคนตอนที่แพรวาอายุประมาณ สิบเจ็ด ปี อันนั้นคือที่แรก แล้วแพรวามีน้องสองคนแต่อยู่กับเจ้านายคนจีนนะคะ คือน้องก็จะดื้อก็จะซนใช่ไหม แล้วเขาก็จะร้องไห้ แล้วแพรก็จะแพรวาก็จะสอนน้องว่าทำไมเราต้องร้องไห้ เราเราจะร้องไห้ทำไม เราร้องไห้ไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้น เราจะร้องไห้เพื่อให้เราเสียน้ำตาทำไม ไม่ต้องร้องหรอก อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็คือจะสอนนะ แต่ตอนนั้นย้อนไปสมัยนั้นนะ ตอนที่อายุสิบกว่าปีอะ เงินเดือน เงินเดือน สามพัน กว่าบาทอะทุกคน สามพัน กว่าบาทอะถือว่าแพงนะ ถ้าย้อนไปตอนที่แพรวาอายุยังแบบน้อยๆอยู่อะทุกคน ถือว่าเงินเดือนแพงมากนะคะทุกคน คือตอนนั้นอะแพงมากเลยนะ สำหรับตอนนั้นอยู่ได้เยอะมาก แล้วทีนี้นะคะ พอเราอยู่ไปใช่ไหม เราอยู่ไปแล้วทีนี้ก็เลยแบบเออ รู้สึกแบบยังเป็นวัยรุ่นนะคะทุกคน แมนบอนะคะ อยู่ที่บางบอน แล้วพอต่อมาก็ไม่ได้อยู่กับเด็กน้อยอีก เด็กๆๆแล้วแพรว่าเฮ็ดได้รู้ว่าเออเด็กน้อยนะคะ คุณครูหรือว่าพ่อแม่จะสอนเสมอนะคะ ว่าเราต้องมีน้ำใจ มีความรับผิดชอบ มีกฎระเบียบนะคะ ตื่นเช้ามานี่เราต้องจัดการเลยอาบน้ำแปรงฟันนะคะ ทุกคนนะคะ ตอนกลับมาจากโรงเรียนเราก็ต้องเตรียมว่าพรุ่งนี้เราจะเอาอะไรไปโรงเรียน เราจะใส่ชุดอะไร จะใส่อ่ะอ่ารองเท้าอะไร จะใส่เสื้อผ้าอะไร ต้องเตรียมอะไรไปบ้าง คุณครูให้เตรียมอะไร ถ้าสมมติว่ามีชุดสำรองแม่นบ่ทุกคน มีชุดสำรอง มีเสื้อสำรองก็คือเตรียมจัดใส่กระเป๋าเอง อันนี้คือเป็นสิ่งที่สอนให้เด็กมีความรับผิดชอบนะคะทุกคน บ่แปลกล่ะ คนไทยเพิ่นถึงได้มีกฎระเบียบ มีความรับผิดชอบ ถึงเฮ็ดอิหยังก็ประสบผลสำเร็จนะคะทุกคน ถึงได้เป็นเจ้าคนนายคนนะคะ นี่แหละค่ะทุกคน ญ้อนว่าเรามีกฎระเบียบการรับผิดชอบ และถามแหน่นะคะทุกคน ในการที่เราเป็นแบบนี้นะ เราเรียนรู้ เราซึมซับแบบเนี้ย มันเฮ็ดให้เรารู้สึกดีนะ จริงๆ แพรวานี่กลับไปบ้านนะ โอ้โห แพรวาบอกเลยนะ แพรวากลับไป ไปบ้านของแพรวานี่ แพรวาเห็นนี่ โอ้ แพรวาปวดหัวเลยนะ ปวดหัวที่เราเห็นการแบบว่า มันแตกต่างกันพี่น้องนะคะ สังคมทางบ้านแพรวาเนาะ ค่ำมานะทุกคนกะกินข้าวนะคะ เบิ่งหนัง เบิ่งหนังก็คือดูรายการทีวีโทรทัศน์ทางฝั่งไทยแม่นบ่ เบิ่งละครหลังข่าวนะคะทุกคน หรือว่าละครหัวค่ำอิหยังต่างๆนานานะคะทุกคน เบิ่งละครช่องหั้นช่องนี้อะ คือช่องสาม ช่องเจ็ด อ่า ช่องวัน อ่ะ ช่อง คือมีทุกช่องอ่ะทุกคนน่าจะเป็นแค่ช่องสาม ช่องเจ็ด ช่อง อ่า ช่อง อ่า จิม อ่า ช่อง ช่อง ช่องเซาหานะคะทุกคน ก็คือช่องหยังก็สิมีประมาณสี่ห้าช่องนี่แหละ อันนี้ก็คือ ทางอยู่ทางบ้านแม่นบ่นั่นคือบ่ได้รับการเรียนการสอนอิหยังเลยนะพี่น้องนะคะเราไปเรียนแต่อยู่ในโรงเรียนแม่นบ่และพอแพรวาถามว่าเอ้าบ่มีการบ้านบ่บ่มีเวียกอ่านหนังสือให้อ่านบ่น้องก็บอกว่าบ่มีอิหยังต่างๆนานาทุกคนอันนี้คือเด็กน้อยเฉพาะแบบเด็กน้อยนะแพรวาบ่ได้เว้าถึงผู้ใหญ่นะคะเด็กน้อยเนาะแต่มันช่างแตกต่างกับที่ทางฝั่งไทยนะทุกคนอันนี้คือบ่ได้เปรียบเทียบนะแค่เล่าให้ฟังอยู่ทางฝั่งไทยแม่นบ่กลับไปหับน้องนะแพรวาไปหับน้องนี่มาแต่โรงเรียนเนี่ยนะคะแพรวาไปรับน้องมาจากโรงเรียนเนี่ยกลับมานี่เราต้องมีการบ้านและต้องสอนการบ้านน้องต้องทำการบ้านและต้องมีโน่นมีนี่แล้วทุกคนแล้วก็ต้องมาจัดการว่าพรุ่งนี้ต้องเตรียมอะไรต้องหนูจะเรียนอะไรมีกิจกรรมอะไรวันนี้ก็คือเอามาอ่านมาทบทวนนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะสมอหลีว่าสมเพิ่นอยากให้ร่ำให้เรียนนะคะเพราะว่าพอเพิ่นเรียนแล้วเพิ่นเป็นอหลีเป็นเจ้าเป็นนายอหลีและฐานที่รองรับในการเรียนคือคุณเรียนเข้าที่ว่าสูงๆคุณก็มีรายได้หรือว่ามีงานเฮ็ดที่อ่าสูงๆแม่นบ่ทุกคนและก็ได้เงินเดือนแพงๆอันนี้นะคะอันนี้คือถ้าเราเรียนเก่งเราเรียนแบบว่าจบสูงๆจริงๆอะเราสามารถที่จะสอบทุนการเรียนฟรีนะคะทุกคนนี่แหละค่ะผู้ใดกะอยากเรียนแม่นบ่นะคะทุกคนแพรวาบอกเลยนะเป็นแพรวาแพรวาก็ฮึดสู้ตายให้โอกาสคนนะคะทุกคนนี่แหละการเรียนการสอนเป็นการเป็นเป็นสิ่งที่มีความพัฒนามากๆเลยคือมันเฮ็ดให้เราเห็นและเรามีความสุขมากๆนะคะทุกคนนี่ค่ะอยากจะบอกนะคะว่าสังคมของไทยนี่เขาสอนกันมาอย่างเนี้ยบมากสอนมีความรับผิดชอบมีการเป็นระเบียบคือแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะทุกคนคือถ้าสมมติว่าจะลืมอิหยังก็แล้วแต่นะคะคือแพรวาจะสอนน้องนะคะเอากระติกน้ำไปใส่กระเป๋าวันนี้เตรียมอะไรหรือยังเตรียมเสื้อผ้าเสร็จยังเตรียมนมยังเตรียมกระติกน้ำยังเตรียมนมที่จะไปกินพรุ่งนี้ยังถ้ายังไม่เอาก็เตรียมเลยจะได้มีนมไปกินพรุ่งนี้ไปใส่กระเป๋าอะไรต่างๆนานานะทุกคนแม่นบ่คือเด็กน้อยที่เรียนมาเนี่ยปัจจุบันนี้ที่แพรวาอยู่กับน้องนะพี่คนน้องนะคะตอนเย็นนะคะกลับมาจากโรงเรียนแม่ก็จะถามเลยว่าจะทำการบ้านก่อนหรือว่าจะกินข้าวก่อนดีหรือว่าจะอาบน้ำก่อนดีคือจะถามแบบนี้นะทุกคนคือเฮาแบ่งเลยว่าเฮาจะเฮ็ดอิหยังดีน้องก็บอกว่าวันนี้หนูขอทำการบ้านก่อนค่ะอ่ะทำการบ้านนะคะทุกคนแม่นบ่ทำการบ้านแล้วก็มาอาบน้ำกินข้าวนะคะทุกคนแล้วค่อยได้พักผ่อนด้วยการดูหนังดูการ์ตูนดูเพลงแล้วก็เต้นอ่ะออกกำลังกายตามเพลงอันนี้คือสังคมไทยที่มันสอนลูกนะคะก่อนที่เราจะมานั่งดูทีวีมาเบิ่งโทรทัศน์พัดลมหรือว่ามานั่งรีแลกซ์อิหยังต่างๆนานาคือเราต้องไปรับผิดชอบหรือว่าไปรับอ่าไปรับผิดชอบในหน้าที่ของเราให้มันเรียบร้อยก่อนนี่ค่ะทุกคนแพรวาบอกเลยนะถ้าสอนเด็กแบบเนี้ย คือสุดยอดเลย อันนี้คือแบบ โอ้โห มันแตกต่างกันมากค่ะ ทุกคนมันแตกต่างกันหลายขนาดนะคะ นี่แหละคือสิ่งที่แม่ว่าอยากเว้าแม่นบ่คือน้องที่เราเห็นนี่คือ อยากเบิ่งการ์ตูนบ่อ่า อยากเบิ่งอ่ารายการการ์ตูนอิหยังต่างๆ หรือเปล่า อยากเบิ่งสารคดีอิหยังต่างๆนานาก็สลับเปลี่ยนกันอยากดูการ์ตูนบ่นู่นนี่นั่นนะคะ ทุกคนเด็กน้อยแม่นบ่ก็ต้องไปจัดการตัวเองให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยมาเบิ่งโทรทัศน์พัดลมหรือว่ามาดูทีวีมาดูการ์ตูน นี่ค่ะ ถ้าไม่จัดการตัวเองให้เสร็จคือไม่ดู ต่อให้ผู้ใหญ่จะเปิดหรืออะไรแล้วแล้วก็แล้วแต่คือเราต้องมีความรับผิดชอบในตัวเอง แพรวาบอกเลยนะคะทุกคน ถ้าแพรวามีโอกาสนะ มีลูกนะ หรือมีครอบครัวเหมือนคนอื่นนะ แพรวาเชื่อว่าแพรวาจะสอนลูกแพรวาให้ได้ดีแน่นอนนะคะ เพราะว่าเหตุผลที่ได้ดีแน่นอน เพราะว่าแพรวาคิดว่านะ เราต้องมีเวลาและเฮาก็ต้องแบบว่าคิดคำนึงเสมอนะคะ ทุกคนว่า เฮาต้องจัดแบ่งเวลาอันนี้ให้ได้เฮาเพราะว่า ถ้าเฮาอยากประสบผลสำเร็จคือเราต้องรู้จักคำว่าจัดการทุกคน ถ้าเรารู้จักคำว่าจัดการน่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรามันจะง่ายเบิดนะทุกคน เพราะว่าหยัง เพราะว่าแพรวาได้อยู่ประเทศไทยได้เรียนรู้จากคนไทยที่เพิ่นรู้จักคำว่าจัดการแม่นบ่ อ่ะจัดการซะ จัดการซะ คือเราต้องเฮ็ดเลยนะคะทุกคน อ่ะก็คือพระอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ ทุกคนที่ท่านวอ พระอาจารย์ท่านวอเพิ่นจะบอกว่าทอทอทอก็คือทำทันทีอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเราจัดการและเราทำทันที มันก็จะประสบผลสำเร็จนั่นเองจ้ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ โอเคเด้อค่ะนะคะเรื่องอ่าลาวทั้งเบิดนะคะ ที่แปลว่าเรามาก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะคะ ผิดพลาดประการใดนะคะ ทุกคนถ้าว่า อ่า แพรวาเว้าผิดพลาดประการใดแพรวาก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทั้งต่างประเทศหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ชอบคลิปนี้แพรวาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะจ้าและทุกคนที่รับฟังรับชมแล้วนะคะ มีความคิดเห็นใดๆก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เด้อจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ